เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักจอมเจ้าเล่ห์ บทที่ 25 หมิงเซินพบหญิงสาวซึ่งมาจากสกุลเผยหลังเดินทางมาเยือนฝูชุนเพื่อเตรียมตัวโยกย้ายมารับตำแหน่งมันเป็นรักแรกพบที่ใช้เวลาไม่นานนักเผยหุ้ยหลิงมีบิดาประกอบอาชีพค้าขายนางเป็นพี่สาวคนโตของบ้านมีน้องๆอีก4คนน้องสาว1และน้องชายอีก3หญิงสาวหน้าตาสะสวยรูปร่างผอมบางสมเป็นสตรีเชื้อสายฮั่นด้วยอายุซึ่งเหมาะแก่การมีเหย้ามีเรือนทำให้เฒ่าแก่เผยต้อนรับขับสู้ขุนนางหนุ่มจากเมืองหลวงผู้ดูมีอนาคตไกลอย่างชื่นมื่นหลังเขาเข้าไปมั่นหมายและส่งข่าวถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองหลวงแล้วเกี้ยวเจ้าสาวก็ได้เดินทางจากฝูชุนสู่เป่ยจิงหมิงเซินรักใคร่เอ็นดูภรรยาผู้อ่อนวัยกว่าเป็นอย่างมากคืนวันอันแสนหวานผ่านไปคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการก็มาถึงสองสามีภรรยากลับมาปักหลักอยู่ทางเหนือไม่นานหลังจากนั้นเจ้าตู้ก็ได้เข้ามาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหมิงเซินเรียกได้ว่ายามหลินหลางลืมตาดูโลกนอกจากบิดามารดาแล้วเจ้าตู้ก็เป็นอีกคนที่คอยดูแลนางมามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผู้คนไม่ทราบคือเผยจื่อว่านซึ่งเห็นพี่เขยมายาวนานก็หมายปองเขาผู้เป็นขุนนางหนุ่มผู้เถนตรงเช่นกันตอนพี่สาวแต่งงานออกเรือนไปนางอายุเพียง10 ขวบไม่รู้เรื่องราวเท่าใดนอกเหนือไปจากหมิงเซินเป็นคนที่บิดามารดาชื่นชมเป็นอย่างมากกระทั่งเวลาผันผ่านชายหนุ่มราวกับสุราซึ่งบ่มจนได้ที่ทั้งหน้าเลื่อมใสและน่าพึ่งพานางยอมรับนางเฝ้าหวังว่าสักวันจะอยู่ในสายตาของพี่เขยบ้างเมื่อพบว่าเขามอบความเอ็นดูให้ตนไม่น้อยเผยจื่อว่านเคยกล่าวเรื่องนี้เป็นในๆกับเผยหุ้ยหลิงแม้ตอนนั้นสีหน้าพี่สาวจะเปลี่ยนไปบ้างแต่พี่ผู้ใจดีและตามใจนางมาเสมอก็รับปากว่าจะพูดเรื่องนี้กับหมิงเซินนางคิดว่าผู้เป็นพี่เองก็รู้สึกผิดอยู่ในใจที่แต่งงานมา9 ปีแล้วสามารถมอบบุตรสาวให้แก่สามีได้เพียงคนเดียวดังนั้นจึงคิดว่าใช้สิ่งนี้มาพูดเกลี้ยกล่อมได้หากพี่ใหญ่เป็นคนขอร้องพี่เขยต้องยอมแน่หุยหลิงฟังความคิดของน้องสาวแล้วจึงพยักหน้า พี่จะลองพูดดูแต่ท้ายที่สุดต้องอยู่ที่ความเต็มใจของท่านพี่แหละนะน้องสาวคนเดียวของนางอายุห่างกัน5 ปีบัดนี้อายุ19แล้วยังไม่ยอมออกเรือนคาดว่าเหตุผลแท้จริงคงมาจากการพึงใจพี่เขย ขอบคุณพี่ใหญ่มากเจ้าค่ะ หญิงสาวผูกติดอยู่กับความเชื่อที่ว่าทุกบ้านสมควรมีบุตรชายสืบสายสกุล นางคิดไม่ถึงว่าหมิงเซินจะรักภรรยาด้วยความจริงใจ และไม่คาดหวังอะไรไปมากกว่าการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข หลายวันผ่านไป หุยหลิงจึงเรียกนางไปพบและแจ้งข่าว ท่านพี่บอกว่าเห็นเจ้าเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง เผยหุยหลิงกล่าวกับนางก่อนจะโอบกอดเพื่อปลอบประโลมคนที่ผิดหวัง ท่านพยายามพูดแล้วใช่หรือไม่ นางมองอีกฝ่ายด้วยความเคลือบแคลงใจ หรือพี่ใหญ่เกิดคิดกลับคำและหลอกนาง หากเจ้าไม่เชื่อ จะถามเขาดูเองก็ได้ ไม่ ข้าเชื่อท่าน จื่อว่านสวมกอดพี่สาว แต่ในใจนั้นไม่คิดวางมือจากหมิงเซินง่ายๆ ในเมื่อให้พี่ใหญ่ออกหน้าให้ไม่สำเร็จ เช่นนั้นนางก็จะใช้ความอดทน และพยายามให้เขาเห็นใจ หลิงเอ๋อหญิงสาวที่จูงมือของหลินหลางอยู่ หันกายกลับไปทางต้นเสียง หมิงเซินหัวเราะเบาๆ เมื่อเห็นว่าเป็นน้องสาวของภรรยา เผยจื่อว่านย่อกายให้พี่เขย ขณะหลินหลางวิ่งไปกอดบิดา ก่อนผละไปหาท่านอาตู้ผู้ใจดี ซึ่งยืนอยู่ด้านหลัง ขอโทษด้วย ข้านึกว่าเจ้าเป็นนาง เผยจื่อว่านส่ายหน้า แล้วส่งยิ้มให้ อธิบายว่าสมัยก่อนก็มีคนเข้าใจผิดบ้างเหมือนกัน เจ้ากับนางคล้ายกันจริงๆนั่นล่ะ หมิงเซินหารู้ไม่ว่าคำพูดนั้นได้ฝังลึกลงในใจของหญิงสาว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เผยจื่อว่านมักจะมาเยี่ยมเยียนพี่สาวเป็นประจำ นางอยากให้ชายหนุ่มได้เห็นถึงความตั้งใจที่ไม่สั่นคลอนของตน ทว่าเวลาผ่านไป หมิงเซินกลับมีท่าทีเป็นปกติ ให้ความเป็นกันเอง แต่ก็ทิ้งระยะห่างอย่างพี่เขยกับน้องภรรยา กลายเป็นจื่อว่านเองที่เริ่มรู้สึกว่าความพยายามนี้ช่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งวันหนึ่ง นางบังเอิญได้ยินพี่สาวคุยกับสาวใช้คนสนิท ถึงเรื่องนี้ระหว่างมาเยี่ยมเยียนหลินหลาง คุณหนูรองยังไม่ยอมล้มเลิกอีกหรือเจ้าคะ หุยหลิงส่ายหน้าให้คนสนิทก่อนทอดถอนใจ ข้าเองก็ลำบากใจ นางเป็นน้องสาวข้า แต่จะให้ใช้สามีร่วมกันเช่นนั้น ข้ายอมรับว่าทนไม่ได้ ข้าคงไม่มีทางขอให้เขารับนางเป็นภรรยาอีกคนแน่ เผยจื่อว่านเม้มริมฝีปาก ฟังคนในห้องพูดต่อด้วยความแค้นเคืองจุกแน่นในอก แล้วนายท่านว่าอย่างไรบ้างเจ้าคะ นายท่านที่ว่าคือเฒ่าแก่เผย บิดาของสตรีทั้งสอง ข้าปรึกษาท่านพ่อแล้ว ท่านว่าให้ปล่อยไป ประเดี๋ยวนางก็ล้มเลิกความตั้งใจเอง หลังจากนั้นท่านพ่อจะให้แม่สื่อจัดการเรื่องคู่ของนาง หญิงสาวทนฟังต่อไปไม่ไหวอีก กระทั่งบิดาก็ทราบเรื่อง แต่ยังไม่คิดเห็นใจ ทุกคนล้วนเห็นนางเป็นตัวตลก เผยหุยหลิงรับปาก ทว่าไม่ยอมทำตามสัญญา ปล่อยให้นางเฝ้ารอลมๆแล้งๆไปเรื่อยเปื่อย นี่เจ้า หญิงสาวปาดน้ำตาลวกๆ แล้วหันไปเผชิญหน้ากับคนสนิทของพี่เขย เจ้าตู้ชำเลืองมองไปในห้อง ก็พบฮูหยินของจวนแห่งนี้กับสาวใช้กำลังสนทนากัน ชายหนุ่มมองจื่อว่านด้วยความรู้สึกหลากหลายผสมปนเป ก่อนเอ่ยออกมาประโยคนึง เจ้าตัดใจเสียไม่ดีกว่าหรือ แม้แต่เจ้าก็รู้ นางพึมพำด้วยความตกใจ นี่เท่ากับว่าทุกคนดูออกหมดใช่หรือไม่ ว่านางมีใจให้คนผู้นั้นทว่าความคิดนี้ผิดไป นอกจากห้วยหลิงกับสาวใช้แล้ว ก็มีเพียงเจ้าตู้เท่านั้นที่ทราบความลับ ซึ่งหญิงสาวซุกซ่อนเอาไว้ ข้าทราบ ทำไมเขาจะไม่รู้ ในเมื่อแทบไม่เคยละสายตาจากสตรีใบหน้าเปื้อนน้ำตาผู้นี้เลย ตัดใจเสียแต่เนิ่นๆจะดีกว่า นายท่านไม่มีทางรับภรรยาเพิ่มเด็ดขาด หุบปาก เจ้าไม่ต้องมายุ่ง ทุกคนเห็นนางเป็นตัวตลก เป็นจำอวดที่ไล่ตามหมิงเซิน เดี๋ยวก่อน ข้า เจ้าตู้หยุดฝีเท้าลง คำพูดที่บอกให้ตัดใจเสียตั้งแต่ตอนนี้ บางทีอาจเป็นสิ่งที่เขากำลังบอกตัวเองก็เป็นได้ หน้าที่การงานของจางเจียหมิงเซินก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เลื่อนตำแหน่งได้ไม่นาน ชายหนุ่มก็หาซื้อคฤหาสน์ขนาดกลางหลังหนึ่งให้สมฐานะ ด้วยเพิ่งขยับขยายที่อยู่ จำนวนบ่าวไพร่ในเรือนยังคงมีเท่าเดิม วันเกิดเหตุจึงมีคนอยู่ในจวนทั้งหมดเพียง6คน ได้แก่ เผยหุยหลิง บุตรสาว สาวใช้อีก2คน บ่าวชาย แม่ครัว กับเผยจื่อว่าน ซึ่งชอบเดินทางมาเยี่ยมพี่สาวเป็นประจำ เมื่อนางมาถึงแล้ว ก็พบว่าบ่าวชายถูกตีจนสลบอยู่ไม่ไกลจากประตูใหญ่ เสียงกรีดร้องและเสียงข้าวของแตกกระจาย ดังแว่วมาจากบริเวณเรือนชั้นใน เผยจื่อว่านกำหูตะกร้าสานจนแน่น ก่อนจะค่อยๆตามต้นเสียงไป นางเห็นชาย3คนกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับสาวใช้และพี่สาวคนโตของตน ในมือของสาวใช้มีแจกันดอกไม้อยู่ คนสนิทของพี่สาวพยายามจะทุ่มมันใส่คนร้ายคนหนึ่ง แต่มันรับเอาไว้ได้ก่อนจะแย่งมา แล้วทุ่มกลับจนสาวใช้ผู้นั้นล้มคว่ำหน้าลง เผยหุยหลิงกรีดร้องเสียงหลงเมื่อเห็นภาพดังกล่าว แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นถูกคนร้ายใช้สันดาบฟาดเข้าที่ลำคอ ชายทั้งสามนั้นอยู่ในชุดธรรมดา ใช้ผ้าสีเข้มคาดใบหน้าเอาไว้ จนเหลือเพียงดวงตา พวกมันหันรีหันขวางอยู่ครู่หนึ่ง ก็ค่อยแยกย้ายกันไปเรือนอีกฝั่ง เห็นดังนั้น เผยจื่อว่านก็ทราบทันทีว่าพวกมันไม่มีเจตนาเอาชีวิตคน รอกระทั่งพวกมันเข้าไปในห้องของอีกเรือน นางจึงค่อยๆลัดเลาะตามพุ่มไม้ไปหาเหยื่อทั้งสอง เห็นร่างของหลานสาวคลานมาหามารดา ก่อนจะถูกไล่ให้กลับไปหลบในห้องอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าสาวใช้นอนคว่ำหน้าไม่ได้สติ เผยจื่อว่านได้ก้าวข้ามร่างนั้นไป เศษกระเบื้องแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายอยู่บนพื้นหญิงสาวย่อกายลงเขย่าแขนพี่สาวนอกจากรอยแตกบริเวณหางคิ้วกับความเจ็บปวดและชาหนึบบริเวณด้านหลังแล้วเผยหุยหลิงยังมีสติดีทุกประการหญิงสาวตรงหน้ากำลังเจ็บปวดนางต้องช่วยนางต้องช่วย เจ้ากับนางคล้ายกันจริงๆนั่นล่ะรอยยิ้มของหมิงเซินในวันนั้นปรากฏขึ้นมาให้เห็นถ้าไม่มีพี่ใหญ่เขาอาจจะหันมามองนาง ข้าคงไม่มีทางขอให้เขารับนางเป็นภรรยาอีกคนแน่เสียงของพี่สาวช่างเสียดแทงหัวใจนักคนผู้นี้หลอกลวงนางหลอกลวงนางสมควรจะเจ็บปวดแล้วตราบใดที่พี่ใหญ่ยังอยู่นางก็จะไม่มีวันได้ครองคู่กับหมิงเซิน ท่านพี่ตามท่านพี่เผยจื่อว่านไม่ได้ผละออกไปเพื่อทำตามคำสั่งนั้นความเกลียดชังและอยากครอบครองเพียงชั่ววูบส่งผลให้นางเอื้อมมือไปหยิบเศษกระเบื้องชิ้นใหญ่ที่สุดบนพื้นขึ้นก่อนจะง้างสุดแขนแล้วจ้วงแทงพี่สาวที่บริเวณลำคอคนใต้ร่างเกร็งกระตุกเลือดอุ่นๆไหลรินราวกับสายน้ำภาพสุดท้ายที่เห็นคือใบหน้าอันบิดเบี้ยวของน้องสาวซึ่งเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มเมื่อมั่นใจว่าพี่สาวสิ้นลมหายใจแล้วนางก็กระตุกเอาป้ายหยกสีชมพูซึ่งเป็นของแทนใจจากสามีอีกฝ่ายมาเก็บไว้ กรี๊ดเสียงกรีดร้องของเด็กน้อยทำให้นางรีบผุนผันเข้าไปด้านในห้องทว่าเข้าไปถึงกลับพบว่าหลานสาววัย9 ขวบสลบสลายไปแล้วเผยจื่อว่านกระชับเศษกระเบื้องในมือนางลงมือกับพี่ใหญ่ได้เพราะพี่ใหญ่ผิดต่อนางแล้วหลินหลางเล่าหลินหลางผิดอะไร เจ้าเห็นข้าเจ้าเห็นข้าหลานสาวไม่ผิดทว่านางไม่อาจปล่อยให้พยานปากสำคัญเพียงคนเดียวรอดไปได้นางต้องฆ่าต้องฆ่าสถานเดียวเท่านั้น หยุดนะร่างสันทัดของใครบางคนถลามากอดเด็กสาวเอาไว้เจ้าตู้อุ้มร่างอ่อนปวกเปียกของหลินหลางด้วยสีหน้าทะมึงทึงก่อนจะตวาดอีกฝ่ายเสียงดัง เจ้าทำบ้าอะไรลงไปเขาเห็นเศษกระเบื้องที่จื่อว่านพยายามซ่อนไว้ข้างหลังแล้วแทบอยากจะซัดนางแรงๆสักครั้งให้ได้สติหากไม่บังเอิญว่าถูกสั่งให้มาแจ้งฮูหยินเรื่องการจัดการอาหารเย็นรับรองนายอำเภอคนใหม่ที่จวนเย็นนี้สตรีในดวงใจของเขาคงสังหารหลานสาวแท้ๆไปแล้วตอนเข้ามาเห็นบ่าวชายกับสาวใช้สลบอยู่เขาก็ทราบว่าเกิดเรื่องไม่ธรรมดาขึ้นเมื่อได้เห็นร่างไร้ลมหายใจของเผยหุยหลิงสิ่งแรกที่คิดคือความปลอดภัยของหลินหลาง นางเห็นข้า นางเห็นข้า เผยจื่อว่าละล่ำละลัก ก่อนจะถอยออกไปจากห้องแล้วสะดุดตรงประตู เจ้าตู้ตามออกไป มีคนร้าย มีคนร้ายบุกมา เมื่อพอจะมีสติกลับมาบ้าง หญิงสาวก็เริ่มอธิบาย นางมองมือเปื้อนเลือดของตนเอง น้ำตาไหลลงเป็นสายอีกครั้ง หลินหลาง ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ เจ้าตู้มองสตรีซึ่งปล่อยให้จิตใจชั่วร้ายครอบงำแล้วทดท้อเหลือกำลัง เขาควรทำเช่นไรในเวลาเช่นนี้ เด็กน้อยซึ่งพาดอยู่บนไหล่เจ้าตู้ขยับกายแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น หลินหลางหอบหายใจมองหน้าท่านน้าที่คุ้นเคยแล้วเบะปากพลางเอื้อมมือไปหาอีกฝ่ายร่ำร้องจนหูตาแดงก่ำจะให้เผยจื่อว่านกอดปลอบความกระทบกระเทือนทางจิตใจส่งผลให้ความทรงจำเมื่อครู่บิดเบี้ยวไปหัวใจอันบริสุทธิ์ของเด็กน้อยทราบเพียงว่ามารดาถูกคนทำร้ายนางถูกสั่งให้เงียบและหลบอยู่ใต้โต๊ะ หลินหลางเห็นอาการของหลานสาวความรู้สึกผิดก็ท่วมท้นขึ้นมาทว่าพอจะเข้าไปหาเจ้าตู้กลับถอยหลังออกไปหลายก้าวชายหนุ่มมองไปยังมือเปื้อนเลือดของนางแล้วส่ายหน้า คนร้ายอยู่ที่ไหนพวกมันเห็นหรือเปล่าว่าเจ้าลงมือหลินหลางยังคงดิ้นพล่านสุดกำลังจนเจ้าตู้ต้องปล่อยนางลงทว่าเมื่อเท้าแตะพื้นและเห็นร่างของมารดาด้านหลังน้าสาวแล้วเด็กน้อยก็กรีดร้องลั่นก่อนจะถูกเจ้าตู้กระแทกสันมือเข้าใส่เบาๆจนหมดสติ โจรทั้งสามนั้นหลังจากทำให้สาวใช้กับแม่ครัวอีกคนสลบแล้วก็แยกกันเข้าห้องในเรือนด้านในกระทั่งเจอเข้ากับห้องซึ่งมีโล่ล่ามประตูไว้แน่นหนาเมื่อทุบประตูจนพังและรื้อค้นดูก็พบกับสินเดิมยามแต่งเข้าของเผยหุ้ยหลิงพวกมันรีบกอบโกยของมีค่าทั้งหมดใส่ลงในถุงผ้าใช้เชือกมัดอย่างดีแล้วสะพายติดตัวเครื่องประดับของภรรยาขุนนางนั้นแม้ชิ้นเล็กทว่ามีค่ามากเพียงแต่อาจต้องนำไปปล่อยขายในที่ไกลๆเสียหน่อย น้องสามเมื่อวิ่งออกมาจนถึงทางเดินแล้วหนึ่งในคนที่ลงมือร่วมกันกับชะลอฝีเท้าลงก่อนจะเดินไปหาร่างของคนซึ่งคาดว่าเป็นนายหญิงของจวนแห่งนี้ พี่รองนางตายแล้วคนเรียกน้องร่วมสาบานขยับเท้าตามไป เจ้าฆ่านางหรือ ข้าเปล่าชายหนุ่มอ่อนอาวุโสกว่าปฏิเสธปากคอสั่น ข้าแค่ผลักสาวใช้ผู้นี้และใช้สันดาบฟาดนางจนสลบเขาชี้นิ้วไปยังร่างที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นส่วนร่างของสตรีซึ่งอยู่ในเสื้อผ้าดูมีราคานั้นแน่นิ่งจมกองเลือดบริเวณลำคอของนางเนืองนองไปด้วยโลหิตสีแดงฉานยังไม่ทันได้เข้าไปดูใกล้ๆร่างสันทัดของบุรุษผู้หนึ่งก็พุ่งออกมาจากห้องที่เปิดประตูอ้าอยู่แล้วตรงเข้าฟาดฟันใส่ทันที น้องสามโจรซึ่งรับมือเจ้าตู้อยู่ตะโกนไล่พวกพ้องอีกสองคนให้หนีไปเผยจื่อว่านเกาะขอบประตูลอบดูความเป็นไปภายนอกนางหันกลับไปมองร่างของหลานสาวซึ่งยังสลบสลายครุ่นคิดว่าควรจะทำเช่นไรควรปล่อยหลินหลางให้มีชีวิตรอดเช่นที่เจ้าตู้โน้มน้าวหรือสมควรฆ่านางทิ้งเช่นพี่ใหญ่ของตน พวกท่านรีบไปคู่ต่อสู้ของเจ้าตู้หลบไม่พ้นคมกระบี่เลือดสดๆไหลรินลงจากต้นแขน พี่ใหญ่พาพี่รองไปเร็วเข้าระหว่างที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำนั้นเองเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น ช่วยด้วยบ่าวชายที่ถูกโจรทั้งสามซัดใส่จนสลบไปในตอนแรกค่อยๆได้สติลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซมาถึงชานเรือนเมื่อเห็นมือขวาของผู้เป็นนายก็ดีใจรีบถลาเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือเจ้าตู้มองกลับไปด้านหลังเห็นเผยจื่อว่านยังคงนั่งกำเศษกระเบื้องไว้ชายหนุ่มตัดสินใจในทันทีว่าไม่สามารถปล่อยให้บ่าวผู้นี้มีชีวิตต่อไปด้วยเกรงว่าจะยากต่อการปกปิดสาเหตุการตายของเผยหุยหลิงแม้จะเป็นคนหัวไวทว่าให้คิดวิธีอำพรางออกมาตอนนี้ย่อมไม่สามารถเป็นไปได้ในเมื่อหลักฐานยังอยู่ในมือของนางอีกทั้งการที่โจรไม่ยอมฆ่าบ่าวไพร่ในบ้านสังหารเพียงนายหญิงของจวนย่อมแปลกประหลาดและผิดสังเกต ท่าน เจ้าตู้ซัดลำคอของบ่าวผู้โชคร้ายจนลงไปกองกับพื้นก่อนจะกุมมือของคนร้ายแล้วใช้ดาบแทงทะลุอกซ้ายในทีเดียวเจ้าโจรที่ยังพอมีสติตาเหลือกมันไม่ได้มาเพื่อจะฆ่าคนเพียงแค่ต้องการปล้นชิงทรัพย์สินมีค่าไปประทังชีวิตพอมันพยายามจะดิ้นรนชายซึ่งจับมันไว้ก็ใช้กระบี่ของเขาแทงเข้าใส่จนมิดด้ามมีเพียงวิธีนี้ทุกอย่างจึงจะน่าเชื่อถือเมื่อมั่นใจแล้วว่าทั้งสองตายสนิทเจ้าตู้ก็หันกลับไปหาเผยจื่อว่านพยายามเค้นหาความคิด เจ้าทำอะไรหญิงสาวมองชายหนุ่มคุกเข่าลงข้างร่างไร้ชีวิตของพี่สาว มานั่งนี่และประคองนางไว้เจ้าตู้ตวาดเรียกนางเสียงดังต้องการให้เรื่องราวเหมือนกับเผยจื่อว่านเป็นผู้เข้ามาพบเหตุการณ์และพยายามช่วยพี่สาวเลือดของหุยหลิงซึ่งกระเด็นใส่ยามนางลงมือได้กลมกลืนไปกับรอยเลือดใหม่ที่ไหลจากบาดแผลเขาแย่งเศษกระเบื้องในมือหญิงสาวก่อนจะโยนมันลงที่พื้นเหมือนเดิม ไม่ทำลายมัน ไม่จำเป็นใครถามเจ้าก็บอกว่าดึงมันออกจากแผลของฮูหยินเข้าใจหรือไม่หญิงสาวร่ำไห้น้ำตาอาบใบหน้าพยักพเยิดไปทั้งห้องซึ่งเปิดประตูค้างเอาไว้ จะทำเช่นไรหากหลินหลางจำหน้าข้าได้แล้วก็ นางไม่รู้ว่าเป็นเจ้าไม่เช่นนั้นจะโผล่เข้าหาเจ้าเช่นนั้นหรือปฏิกิริยาของเด็กน้อยตอนเห็นเผยจื่อว่านราวกับพบที่พึ่งพาถ้าหลินหลางรู้ว่าน้าสาวสังหารมารดาจริงต้องไม่มีท่าทางเช่นนั้นแน่นอน แล้วโจรพวกนั้นเจ้าตู้ส่ายหน้าก่อนบอกว่าปล่อยให้หนีไปอย่างไรอีกสองคนนั่นก็ไม่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นขณะนี้สำคัญที่สุดคือการอำพรางให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเป็นฝีมือของโจรร้ายชายหนุ่มย้ำกับจื่อว่านอีกครั้งให้บอกคนอื่นเช่นที่เขาพูดก่อนหน้านี้หากถูกสอบสวนให้ตอบตรงกันว่าบังเอิญเจอกันหน้าจวนและพบเหตุการณ์พร้อมกันเมื่อเข้ามาก็พบว่าคนร้ายซึ่งถูกเขาแทงเป็นผู้สังหารฮูหยินเขาจึงเข้าปะทะกับอีกฝ่ายส่วนคนร้ายอีกสองคนหลบหนีไปได้เผยจื่อว่านมองดูชายหนุ่มหายไปด้านหลังเรือนก่อนกลับมาแล้วบอกว่าแม่ครัวกับสาวใช้อีกคนยังสลบอยู่เขาช้อนร่างไม่ได้สติของหลินหลางขึ้นแล้วกำชับกับหญิงสาวซึ่งมีใบหน้าซีดเผือดถึงแผนที่วางเอาไว้อีกรอบ ข้าจะไปตามนายท่าน อาตู้เสียงเรียกของเผยจื่อว่านเต็มไปด้วยความวิตกนางจะเชื่อใจคนผู้นี้ได้หรือไม่ ในเมื่อเจ้าเลือกแล้วเขาไม่ได้กล่าวอะไรอีกเพียงแต่ก้มหน้ามองเด็กสาวตัวน้อยในอ้อมกอดของตนเองหากไม่ทำเช่นนี้เชื่อว่านางคงต้องหาทางกำจัดหลินหลางและถูกจับสุดท้ายคงไม่พ้นต้องโทษจะให้เขามองดูสตรีในดวงใจในสภาพเช่นนั้นย่อมมิอาจทานทนได้ยังไงก็ก้าวขาลงไปในเหวลึกกับนางตั้งแต่เลือกจะฆ่าคนร้ายและบ่าวชายผู้นั้นไปแล้วย่อมไม่มีทางเลือกอื่นอีก ข้าไม่ปล่อยเจ้าเผชิญเรื่องนี้ลำพังแน่นอน นี่เจ้าเผยจื่อว่านตวาดเสียงดังเมื่อร่างของตันหลิวถลาเข้ามาจากประตูซึ่งถูกพังลงไปกองกับพื้นมีดสั้นที่เขาพกติดตัวปักอยู่บนผนังหลังเฉือนผ้าขาดอย่างแม่นยำชายหนุ่มประคองหลินหลางซึ่งไอเสียงดังด้วยขาดอากาศขึ้นมาด้วยหัวใจเต้นไม่เป็นสัมเพราะความกลัวตันหลิวนั้นแวะมาหาหลินหลางอย่างเมื่อคืนก่อนทว่ามาถึงก็พบว่าหน้าต่างทุกบานถูกปิดอย่างมิดชิดไม่มีทางที่เสี่ยวม่านจะทำเช่นนั้นกับห้องของเจ้านายในคืนหน้าร้อนเป็นอันขาดเมื่อแนบหูอยู่สักครู่จึงได้ยินเสียงของน้าสาวของคู่มั่นเล็ดลอดออกมา ต่อให้ฆ่านางคืนนี้ท่านคิดว่าจะรอดพ้นไปได้งั้นหรือตันหลิวช้อนร่างของหลินหลางขึ้นแนบอกด้วยใบหน้าราวกับจะสังหารผู้คนนึกโทษตัวเองไม่น้อยเพราะแผนลองใจอีกฝ่ายวันนี้ตนเป็นผู้คิดและบอกกล่าวให้คู่มั่นทดสอบเผยจื่อว่าน ข้าไม่สนเผยจื่อว่านกัดฟันถอยไปจนติดตู้ไม้ นางสมควรตายตั้งแต่7 ปีที่แล้ว หากมิใช่เพราะอาตู้ใจอ่อน นางคงไม่อยู่รอด มาเป็นหนามทิ่มตำใจ ให้ข้าต้องวิตกอยู่แทบทุกวันอย่างนี้หรอก ท่านมันเกินเยียวยาแล้ว ชายหนุ่มอยากจะคว้าอะไรสักอย่างซัดใส่อีกฝ่าย แต่ติดที่เขาประคองหลินหลางเอาไว้ จึงได้แต่ตะเบงด้วยแรงโทสะ มีคนร้าย มีคนร้าย เพียงตะโกนอีก 3-4 ครั้ง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่ มุ่งตรงมาทางห้อง เผยจื่อว่านหันรีหันขวาง ก่อนจะรีบวิ่งออกไปด้านนอก สวนทางกับอาฟง และบ่าวชายอีกหลายคนที่เห็นฮูหยินกระหืดกระหอบออกไป ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ